เสียงดีมาก <laughs> สวัสดีครับสายดนตรีมิวสิคครับผมยังอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆนะครับผมหายากนะบอกไว้ก่อน Tornado Morris นะครับผม สวย สวยมากตัวนี้ แล้วก็เสียงดีด้วย มีตัวนี้เป็นหลังเต่านะครับผมเป็นภาคไฟฟ้า เดิมๆมาจากโรงงานเลยตรงนี้ใส่ถ่าน9โวลต์นะครับผมภาคไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่าง น้อยมากเลยพวกกีตาร์มือสองที่ภาคไฟฟ้าจะใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ผมเองก็ เสียดายเหมือนกัน <laughs> สวยตัวนี้สวยจริงนะครับผมนี่ให้ดูก่อนนะครับผมใครที่อยากสะสมนะพวกหลังเต่านะครับผม ทอร์นาโดคนเล่นเยอะมากแล้วก็สภาพสวยๆค่อนข้างที่จะหลุดมาได้น้อยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อน ตัวนี้ขนาดน่าจะ40มั้งใช่ไหมน่าจะ40นะ หลังเต่าไม่ค่อยได้จับนานแล้วนานๆทีเอาออกมาปล่อยนะครับผมตัวนี้น่าจะ40โอเคขออนุญาต เล่นเสียงให้ฟังก่อน ตัวนี้ผมขึ้นสายเบอร์11ให้นะ เสียงที่ผมเล่นคือผ่านตู้แอมก่อนอันนี้ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงผ่านตู้แอมให้ฟังก่อน <laughs> เริ่มยาวจริงๆมือผมล็อกผมเจ็บมากเลยแต่ เล่นยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้ ใครที่ชอบหลังเต่านะ หลังเต่าเล่นง่ายคอมันเล็กดีแล้วก็สายค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมถือว่าเล่น กำลังดีเลย อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม ทีนี้ขออนุญาตปิดแอมก่อน อันนี้ปิด volume แล้วนะ ลองมาฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆกันดู โอเค ว้าว เสียงดีมาก เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์กีตาร์หลังเต่า หลายท่านบางท่านชอบถามว่าพี่หลังเต่าถ้าเทียบกับกีตาร์FG 251แบบนี้คือ FG 251มันเป็นกีตาร์โปร่งกับหลังเต่า อันไหนเสียงดีกว่ากัน คือผมตอบไม่ถูก คือบางทีหลังเต่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์กีตาร์ด้านหลังจะเป็นไฟเบอร์ แต่อันนั้นจะเป็นไม้ มันถามว่าเสียงดีไหมมันก็ดีคนละแบบนะครับผม แต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกัน โอเค อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ <coughs> ผมไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผม หัวสวยมากนะครับผม ตามนี้เลย ตำหนิน้อยนะครับผม แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับผม ลูกบิดสีทองมอริสนะครับ คอเป็น เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีตำหนิตรงไหนไหม อาจจะเป็นพวกช้ำๆเล็กน้อย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นิดเดียว เนี่ยถ้าส่องแสงไป มันจะเจอเนี่ยนิดหน่อยอาจจะเป็นแบบประมาณนี้ คอจะเป็นไม้มะฮอกเนื้อแข็งนะครับผม นี่มีที่ห้อยสายสะพายด้วยสีทองนะครับผม นี่เสียบสายแจ็คตรงนี้นะครับลูกค้าดูไปด้วยเลย ตามนี้เลยสภาพตามนี้เลย อันนี้เขาตั้งใจที่จะทำออกมาให้เป็นแบบนี้เพื่อให้เป็นผิวเคลือบด้าน เวลาเรานั่งเล่นมันจะไม่ลื่นนะครับผม งานญี่ปุ่น 100% ทำออกมาค่อนข้างที่จะดี EQ ภาคไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับผม ตัวนี้เสียงแล้วก็มี low mid high นะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ข้างหน้าสีสวยมากเลย สีนี้ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะ มีตำหนิแค่ จุดนี้จุดเดียวเล็กน้อย ตามนี้นักรบย่อมมีบาดแผลครับผม ตรงนี้ด้วยนิดนึงนะครับผมโดยรวมแล้วสวย ทัชชิ่งต่ำเล่นง่ายนะครับผม โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้ใครอยากได้ก็ปิดได้เลยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 นะครับผม ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลย หายากนะบอกไว้ก่อน Tornado Morris ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าน้ำลายนะครับผม คำว่าลูกค้าน้ำลายคือมันมีหลายท่านที่ชอบโทรมาให้เก็บของไว้ให้แล้วจะเข้ามาลองของมาลองสินค้าวันนั้นวันนี้ขออนุญาตไม่รับนะครับ ให้สำหรับคนที่พร้อมก่อนได้ก่อนเลยไม่มีการ ล็อกสินค้าไว้ให้นะครับผมไม่เอานะครับถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์ไลน์ตามที่ผมลงไว้ให้นะครับ อะไรนะเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรวะ <laughs> ผมลืมบอกไปเลขบัญชีร้านผมอะสหายดนตรีมิวสิกอะเลขบัญชีชื่อชำนาญพงษ์วันเท่านั้นนะครับผมอย่าไปโอนบัญชีอื่นนะแล้วก็เพจสหายดนตรีมิวสิกไม่เคยทักหาลูกค้าก่อนและไม่เคยเสนอสินค้าให้ลูกค้านะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบเสนอสินค้าให้ใครนะครับผมโอเคถ้าเพจสหายดนตรีมิวสิกเสนอทักและเสนอสินค้าให้แสดงว่าเป็นมิจฉาชีพอันนี้ที่ผมบอกอะ ผมแค่ไม่อยากให้ลูกค้าโดนหลอกนะครับผม เอาตามนี้นะครับผมตามที่ผมลงไว้ให้เลยท่านใดสนใจทักแชทปิดได้เลยสวยตัวนี้สวยมากเลยนะครับผมนานๆทีมีหลุดมาขอบคุณมากครับฝากอีกตัวหนึ่งนะครับผม